เนาะ ดู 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 ดูเขานอนคู่กัน ดูเขานอนคู่กัน เออ ดูเขานอนคู่กัน เนาะ เนาะ ดูเขานอนคู่กันสิ <laughs> ดูเขานอนคู่กันสิ เนาะ นอนกับคู่หู เนาะ น้องด่อนเนาะ นอนกับคู่หูเนาะ เนาะ น่ะ ข้างนอกแดดมันแรงนู่นน่ะ ดูแดด ดูแดดรอบนอกดิ หนูนอนในร่มดีป่า เนาะ น้องด่อนเอ้ย ยังกับลูกกระต่ายเนาะ นู่นน่ะ เขาทำตา